ดาห์ที่แล้ว รัฐบาลได้เปิดเผยถึงมาตรการปรับลดภาษีครั้งใหญ่ รวมทั้งมาตรการเยียวยาภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบ จากการพุ่งขึ้นของราคาพลังงาน ทำให้หลายฝ่ายเกิดความกังวลต่อสถานะทางการคลังของอังกฤษ จากการก่อหนี้เพิ่มขึ้นของรัฐบาล โดยการเทขายพันธบัตรรัฐบาลทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 30 ปี พุ่งขึ้นไปเหนือระดับร้อยละ 5 เป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปี หรือนับตั้งแต่ปี 2545 ค่ะ นอกจากนี้มีรายงานด้วยว่ารัฐมนตรีคลังของอังกฤษนายควาซีกวาเต็ง จะไม่ลาออกจากตำแหน่ง และจะไม่มีการยกเลิกนโยบายที่ได้ประกาศไปก่อนหน้านี้ ซึ่งนายกวาเต็งได้จัดการประชุมกับบรรดาผู้บริหารวานิชธนกิจของอังกฤษเพื่อสร้างความมั่นใจต่อตลาดการเงิน โดยตัวเขาก็กล่าวว่ารัฐบาลอังกฤษนั้นมีความมุ่งมั่นในการรักษาวินัยทางการคลัง และกระทรวงการคลังได้ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดกับธนาคารกลางอังกฤษ เพื่อสนับสนุนเสถียรภาพในระบบการเงินและการรักษาเป้าหมายเงินเฟ้อ รัฐมนตรีคลังอังกฤษยังระบุอีกด้วยค่ะว่ามาตรการของรัฐบาลที่มีการประกาศจะช่วยหนุนการขยายตัวด้านอุปทานของเศรษฐกิจ ผ่านทางมาตรการจูงใจด้านภาษี และมาตรการปฏิรูปเศรษฐกิจ ซึ่งจะกระตุ้นการเติบโตและสนับสนุนการลงทุน รวมทั้งเพิ่มค่าแรงทั่วสหราชอาณาจักร ขณะที่ทำให้เงินเฟ้อนั้นปรับตัวลดลงค่ะ
ก็เชื่อมโยงนะครับเรื่องของระบบการเงิน